สติรู้เท่าทันจิต ไม่ก่อนไม่หลัง ไม่ใช่รู้ตามจิต ถ้าตามรู้จิตแล้ว ไปตามรอยมัน จะไปทันมันได้อย่างไร จิตคล่องแคล้วกับกรอก รวดเร็วที่สุด เมื่อสติตั้งรู้เท่ารู้ทันจิต จิตมันจะไปไหนได้
อุโคตแห่งฤาษีใหญ่รุ่นแรก อีสีขลังผู้ชาญพระเวทแห่งลุ่มแม่น้ำโขง หลวงปู่พรหมมาเขมจาโรสำนักสวนหินแก้วภูกระเจียว จังหวัดอุบลราชธานี หมดแล้วครับ พระนาคปรกใบมะขามรุ่นแรกของหลวงปู่พรหมมา เขมจาโร ทั้งเนื้อทองเหลืองและทองแดงมีเหลืออยู่อย่างละหนึ่งองค์ให้ผมเก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกเท่านั้น ผู้มีศรัทธาหลายท่านบุกเข้าถึงบ้านผมทั้งอ้อนทั้งขู่เพื่อจะรีดเอาพระนาคปรกซึ่งหมดแล้วให้ได้ ผมต้องทำเป็นหูหนวกไม่ได้ยินและสวดคาถาใจแข็งเป็นหินเข้าไว้ คงต้องแสดงการอนุโมทนาจิตทุกจิตแห่งศรัทธาของทุกท่าน ที่มีต่อพระนาคปรกใบมะขามรุ่นนี้จนทำให้พระหมดไปอย่างรวดเร็วเกินคาดหมาย หวังว่าบุญกุศลที่ทุกท่านร่วมกันสร้างศาสนสถานคือศาลาการประเรียนไว้ในพระพุทธศาสนาอีกแห่งหนึ่ง โดยวิธีนี้จะได้สนับสนุนทุกท่านประสบความสุขความเจริญทั้งในทางโลกและทางธรรมสืบไป สาธุ มีจดหมายสั่งบูชาพระนาคปรกฉบับหนึ่งเป็นของคุณอนุพันธ์ไม่แจ้งนามสกุล และให้ที่อยู่ไว้อีกชื่อว่าลูหง อุ๋ม ถ้าท่านอ่านพบประกาศนี้แล้วกรุณาส่งที่อยู่โดยละเอียดและชัดเจนไปที่ผมด้วย เพราะผมไม่อาจจะส่งพระนาคปรกมาให้คุณได้ เนื่องจากบริเวณที่เป็นสถานที่อยู่ในจดหมายของคุณชำรุดฉีกขาดไปทำให้อ่านไม่ได้ความถนัดว่าเป็นที่อยู่อะไรแน่ จดหมายที่พลาดหวัง คือมาช้ากว่าท่านอื่นๆทำให้หมดโอกาสเป็นเจ้าของพระนาคปรกก็มีอยู่หลายฉบับ ผมยังเก็บจดหมายทุกฉบับไว้เป็นอย่างดีและอยากถามว่าถ้าผมจะจัดส่งพระฤาษีเนื้อผงพิมพ์ทรงขนาดพระของขวัญวัดปากน้ำไปแทนจะเอาไหม ผมจะส่งไปรษณียบัตรไปถามความสมัครใจของท่านถึงที่บ้านก่อนจัดส่ง ถ้าท่านตกลงใจจะเอาก็ตอบรับผมด้วยจะได้จัดส่งให้ แต่ว่าต้องรอสักระยะหนึ่งเพราะว่าเวลานี้พระฤาษีขนาดพระของขวัญนนั้นยังไม่ออกจากถ้ำหลวงปู่ พระฤาษีชุดนี้เข้าถ้ำไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เดือนกันยายนเข้าใจว่าหลวงปู่คงจะอนุญาตให้นำมาจำหน่ายจ่ายแจกได้ในเร็วๆนี้ โดยกำหนดค่าของบุญให้ท่านทำองค์ละ หนึ่งร้อย บาท พระมีจำนวนแค่ แปดร้อย องค์เท่านั้นเป็นการสร้างในนามวัดอีกรุ่นหนึ่ง เสียดายไม่มีรูปให้ดู แต่บอกได้ว่าทั้งไม่สวยและไม่ขี้เหร่ ที่สำคัญคือเป็นเนื้อผงซึ่งมาจากผงฤาษีใหญ่รุ่นแรกรุ่นสี่รวมกัน ที่น่าฉุกใจอีกอันหนึ่งคือผมขึ้นไปขอรับพระฤาษีพิมพ์ขนาดพระของขวัญเมื่อวันที่สองตุลาคมแต่หลวงปู่บอกว่าให้เอาไว้อีก ปกติท่านเสกคืนเดียวก็ได้การ อย่างเช่นฤาษีรุ่นสองและรุ่นสามท่านเสกคืนเดียวส่วนรุ่นแรกสองคืน รุ่นสี่นานกว่านั้นคือร่วมเดือนและมาถึงรุ่นดังกล่าวนี้ก็นานกว่าปกติ ขณะที่เขียนต้นฉบับนี้เป็นวันที่ สิบสาม ตุลาคมยังบอกไม่ได้ว่าท่านจะอนุญาตให้นำออกจากถ้ำเมื่อไหร่ ถ้าผู้อ่านไม่รังเกียจผมจะจัดส่งไปให้เป็นการทดแทน นี้ผมพูดถึงเฉพาะท่านที่ส่งจดหมายไปแล้วแต่พระนาคปรกหมดนะครับ และขอความกรุณาท่านอื่นๆอย่าส่งเงินไปบูชาพระนาคปรกอีกเว้นแต่ท่านที่ส่งแล้วก็แล้วไป มีจดหมายของอีกท่านหนึ่งคือคุณจุฑามาศสนเทียนวัดบอกว่าจะไปพบพระฤาษีใหญ่ที่ศูนย์พระเครื่องอริยะ บางลำพู ทางศูนย์อธิบายว่าเป็นรุ่นสี่หลังยัน คุณจุฑามาศสงสัยว่านั่นเป็นของแท้หรือเปล่า รับรองว่าแท้แน่นอนครับ คุณอาคม เจ้าของศูนย์อริยะรู้จักมักจีกับพวกเราดีเป็นผู้หนึ่งที่บูชาพระของหลวงปู่พรหมมาไปเผยแพร่ ตั้งแต่ฤาษีใหญ่รุ่นแรกเป็นต้นมาคุณจุฑามาศไปเอาที่คุณอาคมได้ทันทีไม่ต้องลังเลสงสัยว่าจริงหรือไม่จริงอย่างไร ถึงตรงนี้เห็นจะต้องแสดงรายละเอียดของฤาษีใหญ่รุ่นแรกกับรุ่นสี่ให้ผู้อ่านและผู้สนใจทั้งหลายได้ทราบพอเป็นแนวทางในการดูว่าทั้งสองรุ่นแตกต่างกันอย่างไร ผมออฟไซด์คุณพันฤทธิ์ซึ่งกำลังรวบรวมอัตประวัติของท่านเข้านิดหน่อยคงไม่ว่าอะไรนะครับ เรื่องมันจำเป็น เนื่องจากว่าท่านอาจารย์เบิ้มได้กรุณาส่งข่าวแก่ผมว่ามีผู้ร้ายท่านหนึ่งนำเอาฤาษีใหญ่รุ่นสี่ไปโกหกขายเป็นฤาษีรุ่นแรกจนได้ราคาตั้ง ห้าพัน บาท ฟังแล้วรันทดหดหู่บอกไม่ถูก ไม่รู้ว่าตอนนี้เอาเงินไปคืนเขาหรือยังผู้ร้ายท่านนี้ผมก็รู้จักดีจึงขอฝากความปรารถนาดีมายังท่านว่า ให้เอาเงินไปคืนเขาเสียเถิดถ้าเงินหมดจะเอาอะไรไปชดใช้เขาจนเป็นที่พอใจแก่เขาก็ให้รีบทำเสีย มิตรภาพนี่มันรักษาได้ยากจริงๆถ้าหาว่ามีความโลภเข้ามาเป็นตัวแปร มาดูพระฤาษีใหญ่รุ่นแรกกับรุ่นสี่ว่าแตกต่างกันอย่างไรดีกว่า กลับไปดูภาพประกอบตอนต้นเรื่องอีกรอบหนึ่งบางทีดูภาพแล้วคำอธิบายก็แทบไม่จำเป็น เพราะข้อแตกต่างก็เห็นได้ถนัดแล้วว่าฤาษีใหญ่รุ่นแรกนั้นไม่มียันประทับด้านหลังและบนขมวดผ้าบนหัว ซึ่งผมอยากจะขอเรียกว่าหมวกเพราะสะดวกดีฤาษีใหญ่รุ่นแรกตลอดทั้งองค์ราบเรียบไม่มียัน หรืออักขระอะไรเลยเว้นแต่ที่ฐานล่างด้านหน้าเท่านั้นส่วนฤาษีใหญ่รุ่นสี่จะมีอักขระคาถาทั้งที่ฐานด้านหน้าและด้านบนยอดหมวก กับด้านหลังองค์ราศีก็มียันประทับอยู่ทั้งหมดเป็นยันลึกจมลงไปในเนื้อไม่ใช่ยันนูนออกมา ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อนำพระฤาษีทั้งสองรุ่นมาเปรียบน้ำหนักกัน แบบนักมวยก่อนขึ้นเวทีจะพบว่าฤาษีใหญ่รุ่นแรกเล็กกว่านิดหน่อยและสวยสู้รุ่นสี่ไม่ได้ รุ่นสี่บาททั้งสองข้างจะกว้างกว่ารุ่นแรกและเข่าทั้งสองข้างก็กว้างกว่าอีกด้วย พลิกดูใต้ฐาน พระฤาษีใหญ่รุ่นแรกจะอุดผงฤาษีเป็นพิเศษไว้ทุกองค์ พระฤาษีรุ่นสี่ไม่มีผงอุดแต่มีโค้ดฝังในเนื้อทุกองค์ เฉพาะรุ่นสี่ที่ออกให้บูชานั้นมีสามชนิดคือ หนึ่ง ชนิดเนื้อพิเศษมีดินพระธาตุท่าอุเทนและพระธาตุพนมผสมอยู่มากเป็นพิเศษสีของเนื้อพระจึงออกแดงและจำนวนสร้างก็น้อยมากคือแค่สามสิบสององค์เท่านั้นออกจำหน่ายองค์ละเจ็ดร้อยบาท สอง ชนิดเนื้อปกติจำนวนสร้างสามร้อยองค์ออกจำหน่ายละห้าร้อยบาท สาม ชนิดเนื้อปกติแต่ก้นฝังปรกใบมะขามจำนวนสร้างหนึ่งร้อยองค์ออกจำหน่ายองค์หกร้อยบาท ฤาษีใหญ่รุ่นสี่มีสองบล็อกบล็อกแรกคือบล็อกของชนิดที่ฝังปรกมะขามลักษณะขององค์ราศีจะผึ่งผายขึงขังกว่าบล็อกสองซึ่งเป็นชนิดเนื้อพิเศษและเนื้อปกติและดูนุ่มนวลกว่า ฤาษีใหญ่รุ่นสี่เพิ่งสร้างและออกจำหน่ายเมื่อเร็วๆนี้เองคือนำขึ้นเสกในถ้ำหลวงปู่วันที่สิบเก้าสิงหาคมนำออกจากถ้ำวันที่แปดกันยายนจำหน่ายหมดทุกเนื้อทุกพิมพ์ภายในหนึ่งสัปดาห์ เวลานี้ฤาษีรุ่นสี่มีราคาขยับขึ้นไปอีกนิดหน่อยคือองค์ละเจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันบาทในสนามพระเครื่องยังพอหาได้อยู่ครับแต่ต้องควักแพงกว่าสมัยออกจากวัดเป็นธรรมดา สรุปพระฤาษีแต่ละรุ่นอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง รุ่นแรกเป็นฤาษีใหญ่อุดผงราศีเป็นพิเศษจำนวนสร้างสองร้อยสามสิบสี่องค์ปัจจุบันมีราคามากกว่า ห้าพัน บาท สอง ฤาษีเล็กจำนวนสร้างห้าร้อยห้าองค์ดูเหมือนจะออกจำหน่ายองค์ละสองร้อยบาท ปัจจุบันราคาเกินกว่า สามพัน บาท สาม ฤาษีกลางสร้างจำนวนสามร้อยห้าองค์ออกจำหน่ายองค์ละสามร้อยบาท สี่ ฤาษีใหญ่รุ่นสี่มีสามชนิด ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ปัจจุบันมีราคากว่า สามพัน บาทเช่นกัน พระฤาษีรุ่นแรกและรุ่นสามสร้างในระหว่างพรรษาปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทั้งหมด พูดถึงพรรษาของหลวงปู่แล้วท่านจำพรรษาแปลกกว่าคนอื่นคือเริ่มอยู่พรรษาตั้งแต่เดือนมิถุนายนและออกพรรษาเดือนพฤศจิกายน เดือนเจ็ดถึงเดือนสิบสอง รวมเวลาจำพรรษา ห้าถึงหก เดือน เรียกว่าเข้าพรรษาก่อนคนอื่นและออกพรรษาหลังคนอื่น แปลกดีนะครับ ตีพิมพ์ครั้งแรกในนิตยสารศักดิ์สิทธิ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก
โอวาทธรรมหลวงพ่อพระราชพรหมยาน อย่าลืมสามอย่างนี้นะ ใส่ซองไว้ก็ได้ เตรียมไว้เลย ซองนี้ชำระหนี้สงฆ์ ซองนี้ถวายสังฆทาน ซองนี้ถวายวิหารทาน สามซองนี้แค่ซองละสิบบาทก็พอ ตั้งไว้แล้วสั่งลูกสั่งหลานไว้ว่า ถ้าหากว่าฉันป่วยเมื่อไรนะ ถ้าฉันลืมให้เตือนฉันด้วย เอาเงินจำนวนนี้ไปถวายพระ ให้ปฏิบัติตามนี้ ให้เขียนหน้าซองไว้เพียงเท่านี้ก็ปลอดภัย จากการตกนรก แล้วก็จะไปสวรรค์ เครดิต คณะเรือดำน้ำมุ่งสู่นิพพานในชาติปัจจุบัน
นาคาธิบดีศรีสัตนาคบาดาล คุณวรพรทองดีเลิศผู้อยู่รับใช้หลวงพ่ออุตตมะ มานาน ยี่สิบสี่ ปี เล่าว่าหลวงพ่ออุตตมะเคยมีประสบการณ์ในการมองเห็นพญางูยักษ์ในเขตป่าเมืองกาญจนบุรี บริเวณรอยต่อของแผ่นดินไทยกับพม่าห้วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อย กว่าๆ ซึ่งเป็นช่วงเวลาระหว่างที่หลวงพ่อเพิ่งจะเข้ามาอยู่อำเภอสังขละไม่นานปี เรื่องนี้คุณวรพรบอกว่าได้ยินจากปากของหลวงพ่อด้วยตัวเอง ซึ่งเมื่อได้ยินแล้วจะนึกเห็นภาพพญางูยักษ์นั้น ใหญ่โต มโหฬาร ขนาดขบวนตู้รถไฟหรืออาจจะกว่านั้น มูลเหตุที่ได้พบเห็นพญางูยักษ์นั้นหลวงพ่ออุตตมะเล่าว่า รับนิมนต์จากค่ายตำรวจตระเวนชายแดนแห่งหนึ่ง ตำรวจตระเวนชายแดน สี่ถึงห้า นายเอารถจิ๊บมารับหลวงพ่อเข้าค่าย ซึ่งอยู่ในป่าลึกชิดชายแดน ขณะนั้นหลวงพ่อมีอายุประมาณ ห้าสิบ ปี ปัจจุบันอายุ เก้าสิบหก ปีและกำลังอาพาธอยู่โรงพยาบาลศิริราช ระหว่างเดินทางโดยรถจิ๊บของตำรวจตระเวนชายแดน หลวงพ่อปวดปัสสาวะ คณะตำรวจตระเวนชายแดน สี่ถึงห้า นายจึงให้หยุดรถตรงบริเวณที่เป็นทุ่งโล่งกว้างใหญ่ในหุบเขา โดยที่ไม่ทันได้สังเกตแต่แรกทุกคนได้เห็นพญางูยักษ์เลื้อยผ่านทุ่งโล่งอย่างช้าๆ และไม่มีอาการว่าจะแสดงความสนใจหลวงพ่อและตำรวจตระเวนชายแดน สี่ถึงห้า นาย ทว่าตำรวจตระเวนชายแดน สี่ถึงห้า นายนั้นตกตะลึงพรึงเพริดไปแล้ว ขนาดของงูยักษ์นั้นยากจะบรรยายแต่ความยาวของพญางูคงจะพอกำหนดขนาดได้ คือ หัวของพญางูเลื้อยไปถึงเขาลูกข้างหน้าแล้วแต่หางยังอยู่เขาอีกลูกหนึ่ง เมื่อตำรวจตระเวนชายแดนหายจากตกตะลึงก็ขยับปืนจะยิงพญางูยักษ์หลวงพ่อก็ห้ามเอาไว้ อย่านะปืนยิงไม่ออกนะ หลังจากนั้นหลวงพ่อจึงอธิบายว่าอย่าเห็นว่าเขาเป็นแค่งู เขาต้องสร้างบารมีมาไม่น้อยจึงมีขนาดใหญ่โตปานนั้น ถ้าเจ้าจะยิงเขาจริงๆพวกเจ้าคิดว่าปืนจะทำอะไรเขาได้ และถ้าเขาพยาบาทบ้านช่องพวกเจ้าจะเหลืออะไรแค่งูเห่าตัวเล็กๆยังรู้จักพยาบาท งูใหญ่ขนาดนั้นพยาบาทจะน่ากลัวแค่ไหน อย่างไรก็ตามหลวงพ่อไม่ได้ว่าพญางูยักษ์ที่ได้เห็นนั้นเป็นพญานาคท่านเอ่ยแต่ว่าเป็นพญางูเท่านั้น เกี่ยวกับเรื่องงูหลวงพ่อมีเรื่องพัวพันกับงูที่น่าสนใจมาก เรื่องนี้ปรากฏอยู่ในหนังสืออุตตมะแปดสิบสี่ปีเรียบเรียงโดยนายทรงวิทย์แก้วศรี ดังนี้ เรื่องของงู วันหนึ่งผู้ใหญ่ซวยช่องป่วยหนักหลวงพ่อได้ข่าวก็เป็นห่วงมาก เพราะผู้ใหญ่ซวยช่องเป็นผู้มีอุปการะคุณต่อหลวงพ่อและทางวัด วันนั้นฝนตกพรำๆอากาศมืดสลัวหลวงพ่อรับนิมนต์ไปสวดมนต์ที่นิเทค พอฝนซาก็กระวีกระวาดจะไปบ้านผู้ใหญ่ซวยช่องซึ่งอยู่ริมดงสัก เส้นทางนั้นต้องเดินผ่านโรงพัก ตาแลขี้เมาเห็นหลวงพ่อผ่านมาก็ร้องถามว่าจะไปไหน หลวงพ่อตอบว่าจะไปบ้านผู้ใหญ่ซวยช่องตาแลจะไปด้วยกันไหม ตาแลบอกว่าจะมืดแล้วขณะนั้นห้าโมงครึ่งอย่างไปเลยที่ดงสักมีงูเห่าตัวใหญ่มาฉกวัวตาย เจ้าของวัวยังมาขอให้ตำรวจไปยิงงู หลวงพ่อได้ยินก็ห้ามตาแลว่าอย่าไปยิงเลย จากนั้นท่านเดินต่อไปตาแลเป็นห่วงจึงตามหลังมาด้วย พอถึงดงสักพบงูเห่าพอดีอยู่ตรงที่กัดวัวตายงูนั้นมีขนาดลำตัวเท่ากระติกน้ำขนาดกลาง ความยาวสามวากลิ่นสาบรุนแรงมากตอนแรกงูขดตัวอยู่ พอเห็นหลวงพ่อก็ชูหัวท่อนบนขึ้นแผ่พังพานใหญ่และยกตัวขึ้นสูงกว่าหลวงพ่อเสียอีก หลวงพ่อยืนแผ่เมตตาให้งูส่วนตาแลร้องว่าแผ่เมตตาไม่ไหวแล้ว ถ้าไม่หนีก็ต้องยิงละเก็บไว้ก็จะเป็นอันตรายต่อสัตว์และมนุษย์ หลวงพ่อบอกว่าอย่าพูดเชียวนะว่าจะฆ่าเขา งูเขารู้เดี๋ยวเขาตามไปถึงบ้านเลยแล้วท่านก็พาตาแลหลีกทางไปให้พ้นงู อยู่มาอีกสามวันมีคนมานิมนต์หลวงพ่อไปรักษาคนป่วยที่หมู่บ้านวังกะล่าง ระหว่างทางหลวงพ่อได้ยินเสียงชาวบ้านเอะอะอยู่กลางทุ่งนา นึกว่าพวกมอญกะเหรี่ยงและละวะตีกันเพราะได้ยินเสียงหลายภาษาครอมไปหมด จึงแวะเข้าไปดูเห็นมอญกะเหรี่ยงละวะล้อมงูใหญ่อยู่ เป็นงูเห่าตัวที่หลวงพ่อเคยห้ามตาแลไม่ให้ยิงนั่นเอง งูกำลังแผ่พังพานทำท่าสู้ ชาวบ้านบอกว่างูตัวนี้ออกมาจากรูหรือจากป่าก็ไม่รู้สงสัยว่ากำลังจะเลื้อยขึ้นเขา หลวงพ่อจึงกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นไปล้อมเขาไว้ทำไมชาวบ้านบอกว่าเนื้องูอร่อยดีและตัวนี้น่าจะได้เนื้อหลายกิโล หลวงพ่อมีความเมตตางูตัวนั้นจึงบอกกับชาวบ้านว่า งูตัวนี้เขามาเฝ้าหลวงพ่ออยู่เพื่อไม่ให้งูตัวอื่นมาทำร้าย เป็นงูของเจ้าป่าเจ้าเขาชาวบ้านได้ยินเลยยกมือไหว้งู แล้วพากันแยกย้ายจากไป เรื่องของงูใหญ่ยังมีอีกมากหลวงพ่อเล่าว่างูใหญ่ลอกคราบสามปีต่อครั้ง เวลาลอกคราบจะอ่อนแอต้องอยู่ในรู แต่งูใหญ่มักมีเดชะสามารถอธิษฐานเอาดินวงล้อมปากรูไว้ สัตว์หรือมนุษย์หลงเข้าไปจะงงงวยหาทางออกไม่ถูก เกี่ยวกับการฆ่างูนั้นหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพนครพนมเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าอยากให้พญานาครักเราอย่าไปฆ่างู เข้าใจว่าบรรดางูน้อยใหญ่สารพัดชนิดล้วนเป็นบริวารของพญานาค ดังที่ปรากฏอยู่ในตำนานหลายเรื่อง คุณวรพรเมื่อเล่าเรื่องหลวงพ่อพบพญางูยักษ์ให้ฟังแล้ว ได้กล่าวย้ำว่าถ้าเป็นชาวพุทธจำเป็นต้องเชื่อว่า พญานาคมีจริงมีฤทธิ์มีคุณมีเดชะอานุภาพจริง แต่ว่าพญานาคทั้งมวลก็คงจะเหมือนมวลมนุษยชาติในโลก ที่มีหลากหลายชาติพันธุ์หลายลักษณะทั้งผิวขาวผิวดำผิวเหลือง ทั้งยังมีหลายศาสนาและแม้แต่ไม่มีศาสนามีทั้งใจดีและใจร้าย มีทั้งประพฤติธรรมและไม่ประพฤติธรรม ครั้นเมื่อรวมพวกเขาไว้ด้วยกันแล้วเขาก็คือพญานาค หรือรวมทุกชาติพันธุ์ของมนุษย์ก็คือมนุษย์ด้วยกัน ถ้ามีมนุษย์ต่างดาวบุกเข่นฆ่ามนุษย์สักเผ่าพันธุ์หนึ่ง มนุษย์ทุกเผ่าพันธุ์ที่เหลือย่อมรวมตัวกันสู้ เฉกเช่นเหล่าพญานาคเมื่อลูกหลานบริวารถูกรังแกเข่นฆ่าพวกเขาก็จะลงมือกับผู้ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อพวกเขา ดังนั้นคำพูดของหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพ นครพนม จึงเป็นคำพูดที่ควรจะให้ความสนใจเป็นพิเศษ แม้แต่คำพูดของคุณวรพรก็ควรจะให้เป็นข้อพิจารณาว่า เราเป็นชาวพุทธหรือไม่ เพราะว่าในพระไตรปิฎกหรือพุทธประวัติก็ได้ลงเป็นหลักฐานในการปรากฏตัวของพญานาค ผู้ซึ่งมีความเลื่อมใสพุทธศาสนาเหมือนพวกเรา จึงเป็นเหตุให้ได้ยินจากปากพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายองค์ที่ได้เล่าถึงการประสบพบเห็นพญานาค ที่รักษาพุทธศาสนาตลอดมา แผ่นดินไหวในประเทศพม่า แผ่นดินไหวระดับรุนแรงที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เมืองสกาย สำนักงานสำรวจธรณีวิทยา แห่งสหรัฐอเมริกาประเมินว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้มีความรุนแรงอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูด แผ่นดินไหวครั้งนี้สร้างความเสียหายอย่างมากในประเทศพม่ารวมถึงประเทศไทยที่อยู่ติดกัน แผ่นดินไหวครั้งนี้วัดได้ เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูด โดยมีศูนย์กลางใกล้มันทะเลบนพื้นที่รอยต่อของสกายมันทะเล เกิดจากรอยเลื่อนแบบเลื่อนตัวที่ความลึก สิบ กิโลเมตร ตามมาด้วย After Shock ขนาด หกจุดสี่ แมกนิจูดในอีก สิบสอง นาทีต่อมา แผ่นดินไหวครั้งนี้ส่งผลกระทบถึงประเทศไทยด้วยเช่นกัน โดยส่งผลให้อาคารต่างๆในกรุงเทพมหานครสั่นไหว มีประชาชนอพยพเป็นจำนวนมาก และเกิดอุบัติเหตุอาคารสำนักงานของ สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่ ความสูง สามสิบ ชั้นในแขวงจตุจักรเขตจตุจักรที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างพังถล่ม การให้บริการรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลหยุดชะงักบางส่วน นอกจากนี้ยังรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทย โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนี้ยังระงับการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอีกด้วย สรุปข่าว วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แผ่นดินไหวในเมียนมารอยเลื่อนสกาย เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีตามเวลาประเทศไทย เกิดแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูด ที่ประเทศเมียนมาขนาด แปดจุดสอง แมกนิจูด มีจุดศูนย์กลางที่พิกัด เก้าสิบห้าจุดเจ็ดสาม องศาตะวันออก ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเก้า องศาเหนือและมีความลึก สิบ เมตร แรงสั่นสะเทือนรุนแรงส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางทั้งในเมียนมาและประเทศไทย สรุปข่าวล่าสุด แผ่นดินไหวเมียนมาเสียชีวิตทะลุ หนึ่งพันหกร้อย คน ณ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้สูญเสีย และขอให้ท่านจงแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง